เออ สำหรับว่าเราจะล้างพื้นที่ยังไงโทรศัพท์เราพื้นที่เต็มหมดเลย โอ้ดูซิ ดูซิ ตอนเนี้ยเราโหลดเกมมาเยอะมาก แต่ไม่รู้หรอกว่าเยอะขนาดไหน มันต้องมีแอป นี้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 แล้วก็ยังนี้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  ดูของปาตูนะครับ พื้นที่ของปาตูนี่ ปกติจะเต็มแล้ว เพราะแอปตัวนี้ไง อันดับแรกเข้าไป แอปล้างพื้นที่ได้ที่ดีที่สุดนะครับ เราจะมีการเคลียร์เคลียร์ขยะ แล้วก็สแกนไวรัสแล้วก็ อุณหภูมิความร้อนโทรศัพท์เราจะเป็นน้ำแข็งได้เลย แล้วก็ ความเร็วเล่นเกมแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ แล้วก็ปลดล็อกแอป แล้วก็ฟังก์ชันทั่วไป ดังนั้นเรามากดที่เคลียร์กันก่อนนะครับ แล้วก็มันจะสแกน สแกนจำสแกนนะครับแล้วก็จะพบขยะดังมากนะครับ ดังนั้นเลยนะครับ เราไม่ต้องห่วงว่าพื้นที่จะเต็มนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถใช้ได้นะครับ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาผมดูโทรศัพท์เลยนะครับ โอ้โห พื้นที่ แล้วก็ดังนั้นก็ออกจากแอปเลยนะครับ แล้วเราสามารถใช้ได้ต่อแล้วก็
จากนั้นนะครับเราก็เข้าแอปนั้นนะครับ แล้วก็ผู้ชมว่านะครับพื้นที่ทำไมมันขึ้นมานิดนึง เพราะว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมล้างบ่อยๆนะครับ เมื่อมีขยะดูนะครับ